กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง <coughs> เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันที่ ยี่สิบสี่ กันนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ แนวทางเข้านะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ ห้า กับ เจ็ด นะ สำหรับสายวิ่งก็จะมี มี สี่ มี เจ็ด มี ศูนย์ มี เก้า มี แปด นะคะ เสียงอาจจะเบานิดนึงนะคะพี่น้อง เสียงได้แค่นี้จริงๆนะคะเนาะแนวทางเข้านอยเฉพาะกิจนะคะ แปดศูนย์ นะคะ ก็มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ เข้าตัวตรงนะคะ ส่วนล่างนะคะ หกสาม นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ เจ็ดสี่ ก็หลุดไปนะคะ ตารางกำลังวันของแอดมินเข้ามานะคะ เจ็ดสี่ นะ หนึ่งแต้มนะคะ ส่วนล่างนะคะ สี่สอง ก็หลุดไปนะคะน้อยปกตินะคะ แปดสาม นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่ง แปด มานะคะ ส่วนล่างนะคะ เก้าหก ก็มานะคะ มาตัวตรงนะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะ สามหก ก็หลุดไปนะคะ ล่าง สี่หนึ่ง ก็หลุดไปนะคะ สรุปแล้วเข้ามาสองหน่อยนะคะ นอยเฉพาะกิจเข้าบนนะคะนอยปกติเข้าล่างนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมีนะคะ มีศูนย์ มีสี่ มีหนึ่ง มีเก้า มีห้านะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ สี่นะพี่น้องเด่นไปที่สี่นะคะ สี่กับ แอดมินให้เด่นไปที่สี่นะ สี่กับสามนะคะเดี๋ยวเรามาเจาะกันนะคะก็จะมี สามห้าห้าสามนะคะ สามหก สามหกหกสาม แปดสาม สามแปดนะคะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ สี่สองสองสี่ สี่แปดแปดสี่นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี เก้าห้า ศูนย์สอง เจ็ดสอง สี่ศูนย์นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมีสี่แปด แปดสาม สามหก สี่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกคู่หนึ่งนะคะจะเป็นเก้าห้านะตัวที่แอดมินชอบนะคะ เดี๋ยวจะเอาเบิ้ลให้ด้วยนะเบิ้ลก็จะมีสี่สี่ ศูนย์ศูนย์แล้วก็แปดแปดนะคะเบิ้ล อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขออนุญาตขีดก่อน อย่าลืมไปกลับเด้อพี่น้องไปกลับทุกครั้งนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า